สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ จากเมนูที่แล้วทำเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ดแบบเจนะ วันนี้ก็เลยมาทำเป็นผัดพริกแกงผักบุ้งมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้ววันนี้จะทำยังไง ง่ายหรือยากวัตถุดิบจะเยอะไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือผักบุ้งค่ะ ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่จะใช้ถั่วฝักยาวแทนก็ได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเครื่องแกง เครื่องแกงเจที่ตำเองเป็นเครื่องแกงแบบภาคกลางนะคะ สีสันก็จะเป็นสีแดงๆสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการตำเครื่องแกงแบบเจไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือเนื้อหมูเทียมค่ะ หรือว่าจะใช้เต้าหู้ หรือว่าจะใช้เป็นโปรตีนเกษตรก็ได้นะคะ แอดมินก็ซื้อมาจากร้านเจนะ ก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ ต่อไปเราก็จะนำมาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ ปริมาณของเครื่องแกงนะ แอดมินก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ขีด หรือว่า 100 กรัมค่ะ มาดูวัตถุดิบใส่ตอนท้ายเพิ่มความหอมก็คือใบมะกรูดค่ะ ขั้นตอนนี้มาฉีกใบมะกรูดกันค่ะ ต่อไปมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะ ใส่เป็นน้ำมันพืชนะ จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยจนกว่าเครื่องแกงจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูเทียม หรือว่าใส่เป็นเต้าหู้ หรือว่าใส่เป็นโปรตีนเกษตรลงไป เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ เสร็จแล้วจะมาปรุงรสชาติ ใส่ซีอิ๊วขาวแบบเจลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสถั่วเหลืองแบบเจค่ะ เติมน้ำตาลทรายเล็กน้อย ต่อด้วยใส่ผักบุ้งลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักบุ้งจะสุกค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของผัดผักบุ้งแบบเจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดพริกแกงผักบุ้งแบบเจค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ.